จะรีบไหนนะคะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ แนะนำของรถพรวนดินนะครับ รถพรวนดิน บางท่านนะครับกำลังลังเลใจนะครับ เปิดดูตามเว็บไซต์ต่างๆ ในการจะหานะครับ จะหารถพรวนดินมาใช้ทุ่นแรงนะครับ ทุ่นแรง ก็คันนี้ก็ผมศึกษามานานนะครับ ว่าจะจะนำมาใช้หรือ อใช้ตัวอื่นดีนะครับ มันก็มีโจทย์อยู่ว่านะครับ หนึ่งนะครับ ตัวผมเองสามารถใช้งานได้นะครับ เป็นผู้ชายแข็งแรง สอง อ่าต้องให้ผู้หญิงใช้ได้ด้วยนะครับ ก็โจทย์ก็มาลงตัวที่ขนาดเล็กนะครับ เพื่อความคุ้มค่าในการทำงานนะครับ สามารถทำงานได้หลากหลายนะครับ นะที่เห็นตัวนี้นะครับ ที่ตัดสินใจนำมาใช้งานจะเป็นรถมือสองของญี่ปุ่นนะครับ รถมือสองของญี่ปุ่น ยี่ห้ออิเซกิ รุ่น เค ซี ห้าร้อย เอฟ นะครับ ห้าแรงม้า ครับห้าแรงม้า ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ บางท่านกำลังลังเลใจว่าคุ้มหรือไม่คุ้มดีหรือไม่ดีนะครับ ก็จะแนะนำอุปกรณ์แล้วก็ส่วนการใช้งานต่างๆ ให้เข้าใจทั้งหมดนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจและนำไปเวลาไปดูรถพรวนดินที่ ของเชียงกงหรือว่าร้านขายรถมือสองของญี่ปุ่นนะครับ ในการตัดสินใจในเป็นความรู้นะครับ เป็นความรู้นะครับ รถตัวนี้นะครับ จัดหามาในราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับ ความคุ้มค่าราคาก็โอเคนะครับ โอเค มันก็จะมีหลายราคานะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ขายและผู้ซื้อนะครับ บางท่านอาจจะว่าแพงหรือถูกมันขึ้นอยู่กับ คุณภาพแล้วก็ ตัวตัวของสภาพของสินค้านะครับที่ที่เห็นมานะครับ ให้ดูทั่วไปภายนอกนะครับ อันดับแรกในการเลือกของเรานะครับ ดูลักษณะภายนอกนะครับ ดูลักษณะของสี สีแล้วก็ การใช้งานมานะครับ ตัวนี้จะมาสภาพเดิมๆนะครับ จะไม่มีการ ดัดแปลงจากร้านค้านะครับ ก็จะมีคราบสนิมให้เห็นนะครับ คราบสนิม สีเดิมนะจากญี่ปุ่นนะครับ สีเดิมจากญี่ปุ่นนะครับ ทุกตัวนะครับนะเครื่องนะครับ เครื่อง เครื่องพวกนี้นะครับ รุ่นเล็กจะเป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับสี่จังหวะ คล้ายๆกับเครื่อง Honda หรือเครื่องในบ้านเรานะครับ สามารถใช้งานได้นะครับเป็นเครื่องสี่จังหวะ ชุดนี้จะเป็นชุดใบพรวนนะครับ ชุดใบพรวน นะครับ ชุดใบพรวนที่เห็นนี่มันจะมีต่อมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ถอดไว้ที่สวนนะครับ จะเห็น มันจะมีใบมาอีกสองใบนะครับ เป็นชุดพรวนของเพิ่มนะครับ ตอนนี้ผมถอดไว้แล้วก็อยู่ในสวนนะครับ เป็นตัวเพิ่ม นี่เป็นชุดพรวนนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์ ชุดเกียร์พรวนนะครับ อันนี้ชุดเกียร์รถ นะครับ อยู่ในในชุดเกียร์รถ เดี๋ยวจะแนะนำให้ทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็น คันเกียร์ นะครับ คันเกียร์ รุ่นนี้นะครับ จะมี สองเกียร์เดินหน้า และสองเกียร์ถอยหลังนะครับ เท่ากับว่าสี่เกียร์ แล้วจะปรับมาเพิ่ม เกียร์ช้าและเกียร์เร็วนะครับ slow และ fast นะครับ จะปรับได้อีกเท่ากับว่ามีสี่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับสี่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลัง ปุ่มที่เห็นนี้นะครับ เป็นปุ่ม on off switch ดับเครื่องยนต์นะครับ ดับเครื่องยนต์ และต่อมานะครับ มาถึงตัว สองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันบีบเพื่อ ปรับ ความสูงต่ำนะครับ ของ คันคันบังคับของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนทาง นะครับ เป็นการเปลี่ยนทางสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เปลี่ยนทางได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ในลักษณะการใช้งานพรวนปกติของเราจะอยู่ประมาณตำแหน่งนี้นะครับ นี่การพรวน ตัวนี้ จะเป็นเหมือนการเข้าเกียร์นะครับ เกียร์ของ อ่าการการเข้าเกียร์ของรถนะครับ ในการใช้งานเหมือนรถ รถไถนาเดินตามทั่วไปนะครับ จะเป็นชุด ด้าน ตำแหน่งนี้จะเป็น คันเร่งนะครับ เร่งรอบเครื่อง นะเป็นเร่งรอบเครื่อง ซ้ายขวาด้านล่าง จะเป็นตัวบีบเลี้ยวนะครับ เลี้ยวคล่องง่ายนะครับ เป็นการบีบเลี้ยว สามารถบีบเลี้ยวได้นะครับ เหมือน รถ เดินตาม ทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็นรถ พรวนขนาดเล็กที่ไม่มีตัวบีบเลี้ยวนะครับ มันจะลำบากในการในการบีบในการหันเลี้ยวนะครับ ในการหันเลี้ยว อ่าแล้วมาดู ชุดนี้ต่อนะครับ ชุดนี้จะเป็น ชุด ต่อกำลังจากชุดเกียร์รถนะครับ มาชุดเกียร์เกียร์เกียร์พรวนนะครับ สามารถถอดได้ ครับ จะเป็นเฟืองนะครับ จะหมุนและขับเกียร์เพลานะครับเพลาเพลาเพลาพรวนดินนะครับนี่สามารถถอดได้ ในเมื่อเราได้รับรถมาแล้วนะครับ ในการขั้นตรวจสอบนะขั้นการตรวจสอบหนึ่ง เมื่อได้รับรถมานะครับ ทดสอบการ ติดเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเครื่องยนต์นะครับ เปิดให้ดูเครื่องยนต์ นะครับ เป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับตัวนี้โช้ค ตัววาล์วน้ำมันนะครับตัวสายสตาร์ทกรองอากาศ กรองอากาศนะครับสายน้ำมันนี่ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันจุอยู่ที่ สองจุดสี่ ลิตร สองจุดสี่ ลิตรเคยพรวนนะครับเคยพรวน ได้ประมาณ อ่าประมาณสองไร่น่าจะได้นะครับถ้าดิน ดินไม่ไม่พรวนหนักเกินไปนะครับประมาณสองไร่ได้ประมาณ สองจุดสี่ ลิตรนะครับสามารถพรวนได้นะครับ อ่าต่อมานะครับมาดู มาดูชุด ต่อไปนะครับจะเป็นของ อ่าชุดการขับการขับของการขับเคลื่อนของรถนะครับ การขับเคลื่อนของรถ อ่าตัวนี้จะทำฝาปิดไว้ทั้งหมดนะครับทำฝาปิด ท่านจะเห็นนะครับสายพาน นะครับสายพาน เวลาเราใช้งานรถนะครับเหมือนรถไถนาเดินน้ำทั่วไปนะครับเป็นการดึง ตึงสายพาน ก็จะเป็นการเข้าเกียร์ ในชุดขับของรถนะครับ ชุดขับของรถเมื่อชุดขับของรถทำงานเมื่อเราเดินเกียร์พรวนมันก็จะพ่วงมาที่เกียร์พรวนนะครับนี่คือการทำงาน ที่ ส่วนส่วนเครื่องนะครับมองดู นะครับจะเป็นเครื่องสี่จังหวะทั่วไปตัวเล็กนะครับ นะถ้าเราสมมุติว่าเราใช้งานนานๆไปนะครับเครื่องพังหรือไม่สามารถซ่อมได้ สามารถที่จะดัดแปลงมาใช้กับเครื่องที่ขายในบ้านเราได้นะครับ เข้ากับชุดเดิมของชุดเกียร์รถแล้วเกียร์พรวนนะครับ เมื่อรับรถมานะครับ สิ่งที่ต้อง มาดูแลก็คือหนึ่ง สายพานนะครับแน่นอน นะต้องเปลี่ยน เพราะว่าของเก่าใช้งานมานานนะครับเป็นการรีเซ็ตรถนะครับ สอง เปลี่ยน น้ำมันหล่อ ของเครื่องยนต์นะครับของเครื่องยนต์โดยการเปลี่ยนถ่ายปกติ ทั่วไปเหมือนทั่วไปนะครับ สามนะครับ มาทำการ มาทำการ ตรวจล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับตรวจล้างคาร์บูเรเตอร์ถอดออกมาล้างนะครับ ตรวจกรองอากาศนะครับตรวจกรองอากาศ นะครับเสร็จแล้วเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ของชุดเกียร์รถนะครับ ชุดเกียร์รถโดยการ จะมีปุ่มอยู่ อาจจะมีน็อต สำหรับถ่ายน้ำมันเกียร์อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวบนเป็นตัวเติม นะครับ เปิด น็อตตัวกลางนะครับ เติมน้ำมันจนล้น จนล้นจนล้นรูรูด้านบนนะครับก็ปิดใช้งาน น้ำมันเกียร์ที่ใช้เป็นน้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบนะครับเบอร์เก้าสิบ ส่วนเกียร์พรวนเหมือนกันครับเกียร์พรวน เกียร์พวน นี่คือรูเติมเติมด้านบนนะครับ รูถ่าย รูถ่ายน้ำมันเกียร์ด้านล่างนะครับ รูถ่ายน้ำมันเกียร์ด้านล่าง นะครับเมื่อถ่ายเสร็จนะครับปิด ปิดรูถ่ายนะครับ เติมด้านบนจนล้นนะครับ ล้นน็อตของรูน็อตตัวนี้นะครับ ระดับน้ำมันเกียร์จะอยู่ประมาณนี้นะครับของชุดของชุดพวนนะครับน้ำมันเกียร์ ครับเมื่อได้เรารถมานะครับก็มาทำการเซตพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับให้พร้อมการใช้งานนะครับ ชุดนี้จะเป็นของ การเข้าเกียร์พวนนะครับของเกียร์พวน ใช้งานพวนนะครับ ส่วน ส่วนตัวรถเองนะครับ มันสามารถเดินเดินช้าเดินเร็วได้นะครับเดินช้าหรือเดินเร็วได้อยู่ที่ การใช้งานของเรานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะทดลอง เดินให้ดูนะครับ อันดับแรกนะเมื่อรถเราพร้อม on switch นะครับ ทำการ ในการใช้งานครั้งแรกเราโช้คไปนิดนึงนะครับเพื่อจะได้สตาร์ทง่ายนะครับตอนนี้มัน พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเสร็จแล้วฟังเสียงเครื่องนะครับในการใช้งานเสียงเครื่องต้องเดินสะดวก เดินสะดวก ตอนนี้ให้ให้ดูนะครับให้ดูของเกียร์ เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งเดินช้านะครับเกียร์หนึ่งเดินช้า ดูลักษณะการเดินนะครับเข้านะครับเริ่มเข้า ตัวนี้คือเกียร์หนึ่งเดินช้านะครับเกียร์หนึ่งเดินช้า ต่อไปเกียร์หนึ่งเดินเร็วนะครับเกียร์หนึ่งเดินเร็วจะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนี่จะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง ต่อไปดูเกียร์ถอยนะครับเกียร์ถอย นี่เกียร์ถอยเร็วนะครับ เกียร์ถอยช้านะครับนี่จะเกียร์ถอยช้า เมื่อท่าน ตัดสินใจหามาใช้นะเพื่อความคุ้มค่านะครับเมื่อรับรถมาแล้วทำการ ตรวจดูรถแต่ละรุ่นอาจจะ มีต่างจากนี้บ้างนะครับก็ก็คิดว่าคงไม่ไม่ต่างจากเยอะจากจากนี้เยอะนะครับก็ไปดูว่า รถของท่านเป็นแบบไหนครับ ส่วนการใช้งานแล้วนะครับ สะดวกนะครับเบาแรงนะครับไม่ต้องใช้แรงเยอะเดินช้าปั่นเรื่อยๆได้นะครับ ส่วน การแนะนำวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับที่ท่านได้รับชมมาก็ขอฝาก กดติดตามแล้วก็กดไลค์ ให้ด้วยครับขอบคุณครับ